นี่เราจะจุดไฟแล้วนะครับ ดูความแรงดูความแรง เอาละ โอ้ย อืมแล้วเอาละเริ่มติดละ คอยดูความแรงของไฟนะครับ ใช้ฟืน
ยัง ยังติดเลย มันติดเลยยังไม่ติดหรือวะติดหรือวะ
กำลังกำลัง ด่านมัน มาแล้วมาแล้วมันติดที่ที่ไม้ไผ่แล้ว
อืมมันติดครับ
นั่นแหละมาแล้วมาแล้ว เตาอะไรจรวดจรวดนั่นลืมแล้ว
ฮะ
เตาอะไรนะ
เตาเอ้นี่เตาจรวด
เตาจรวดนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปไว้ใช้ที่สวนบ้าน P.Pattaya นะครับ ไปต้มกาแฟกินตอนเช้า
อันนี้ลุกละลุกละอ่ะ
เอาละมาละ
มาแล้วมึง
โอ้ โอ้ยนี่มันกันลมกันอะไรได้ด้วยเนี่ย
ดูเต็มที่เลยลมเข้ายิงเข้าเท่าไหร่ยิ่ง
อืม ก็เนี่ยที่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 ลมเข้าคือฝั่งนี้นี่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าด้านข้างเนี่ยที่ว่าเนี่ยมันก็คือป้องกันลมอ่า
ลมดู
มาแล้วมาแล้ว เอา
เนี่ยดูเวลาไฟมันลุกลุกแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ลุกแล้ว
โอ้โห มาแล้วครับ คือเราทำเป็นปล่องอย่างเงี้ยนะครับมัน มันกันลมเนี่ยรอบทิศเลยนะครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นนะครับ แต่ลมที่เขาจะเข้ามา control ไฟให้มันลุกดีจริงๆก็คือนี่ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะลมเข้าทางนี้ เราหันหาทิศทางของลมได้นะครับ แล้วก็ช่องตรงนี้คือช่องใส่ฟืนเข้าไปนะครับเห็นนะครับ นะครับช่องใส่ฟืนเข้าไปแล้วตรงนี้เราก็ เอากามาต้มน้ำไม่ชงกาแฟได้เลยนะจะทำอะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับช่วงแก๊สแพงๆนะครับลองมาหา เอา เตาเตาฟืนมาทำกันนะครับ นี่นะครับ เตาจรวดเตาจรวดนะครับ นี่ก็อภินันทนาการนะครับพี่แดงของเราให้เอาไปไปใช้ในสวนดูนะครับเพราะแกไม่ได้ใช้แล้ว <laughs> ย้อนยุค นะครับใครที่มาอยากชมก็มาดูที่สวนบ้าน P.Pattaya ได้นะครับ โอ้ดูไฟดิ เสร็จแล้วในขี้เถ้าเราก็ได้เป็นประโยชน์ด้วยนะเออ ใครปลูกต้นมงต้นไม้นะครับ เทขี้เถ้าได้ มีมือถือด้วยนะครับเนี่ยเป็นเตามือถือนะครับ ธรรมดาที่ไหนเรา หิ้วไปได้ทุกที่ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาจุดเตา ทำน้ำส้มควันไม้กันนะครับ มาดูกันนะครับเดี๋ยวเราจะมีผลิตเตาจำหน่ายด้วยนะครับ
ไฟแม่งน่ากลัวอย่างเงี้ย
ดูเลยครับเนี่ยลมเข้าว้าว เมื่อกี้เราปรับเฉียงเฉียงสี่สิบห้าองศานะครับตอนนี้เราปรับให้ลมเข้าเต็มที่ดูสิครับดูแรงไฟอุ้ย นะครับ ส่วนช่องใส่ ฟืนเข้าไปเนี่ยมันก็ค่อยๆสไลด์ลงไปนะครับเพราะตอนนี้มันก็เฉียงสี่สิบห้าองศาเนาะ เออ อันนี้เหมาะกับอยู่สวนนะครับอยู่สวน นะครับไม่ต้องไปใช้แก๊สใช้ไฟฟ้าอะไรนะครับ แค่มีไม้ฟืนเราก็มา จุด หุงหาอาหารได้แล้วนะครับ นะ ถึงแม้ว่า ก้นจะดำก็ไม่เป็นไรครับเราก็ได้อาหารกินนะครับ สนอมสนอม
มีน้ำเยอะ
เจเทโร่เนาะอี โอ้ ทาน โอ้ยดูสิครับไฟไฟแรงมากๆ
ลมมันเข้าทางเดียว เขาจะให้เบาก็เบาตูด
อืมว้าว